สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องของความรักชาววันอังคารกันนะคะ ชาววันอังคารจะมีความรักเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานจักรวาลนะคะ ได้โปรดนะคะ ส่งมอบพลังงานดีๆ พลังงานแห่งความรักของชาววันอังคาร ส่งผ่านมายังไพ่ด้วยนะคะ พลังงานความรักของชาววันอังคารในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานความรักของชาววันอังคารจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ โอ้โห Ace of Hearts Seven of Swords Seven of Hearts Six of Pentacles King of Hearts ดีมาก สดใสมาก Ace of Pentacles Two of Pentacles โอ้ย Ten of Hearts โอ้โห หัวใจออกเยอะมากเลย Four of Hearts The Hermit ไพ่ออกมามีแบบพลังดีมากเลย ถึงแม้แบบจะมีน้อยกันบ้างนะคะ จะมีน้อยมีน้อยใจกันบ้าง แต่ว่าด้วยความรักที่ มีแรงผลักดันในตัวอยู่แล้วอะค่ะ ก็สามารถที่จะ คงความรักของคุณได้แบบที่ ตัวคุณเองก็รู้สึกได้อะ เนาะ ความรักมันก็คือ พลังอย่างหนึ่งอะค่ะ เป็นพลังที่ ถ้ารักด้วย ด้วยใจ นะ ด้วยรัก รัก รักจริงๆ รักที่ออกมาจาก ความบริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ มันมีพลัง มันมีพลังทุกอย่างเลยใน ในการสร้างสรรค์ชีวิต อะไรเนี่ย เฉียบคม เฉียบคม กลมเกลียว โอ้โห ชาววันอังคารเนี่ย เสี่ยงโชค ใจเจ็บ อุดมสมบูรณ์ เอ่อ ไพ่บอกว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งพลังงานมาแล้วนะคะว่า ชาววันอังคารความรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ มีความสุขดีนะคะ คุณได้ ผ่าน เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกันนะคะ เคยที่จะเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้มาแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้ ทำให้คุณ เคยแยกทางกันมาแล้วนะ คือคนที่เคยมีความรัก แล้วก็ เอ่อ เคยแยกทางกันมาแล้ว เคยมีความผิดพลาดในความรักมาแล้วเนี่ย ใน ครั้งที่คุณคลิกเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณได้ทำความเข้าใจในรักของคุณแล้วนะคะ รักของคุณเหมือนกับมันผ่านกระบวนการกลั่นกรอง มันผ่านกระบวนการเลิกลา มาอาจจะ เกินสองครั้งสามครั้งมาแล้ว แต่คุณก็ยัง กลับมานะคะ กลับมาเยียวยากันเหมือนเดิม กลับมาเข้าใจกัน กลับมารักกันเหมือนเดิม เหมือนกับ เออ สุดท้ายแล้วคุณจะทะเลาะกันยังไง คุณจะตีกันยังไง คุณก็ยังกลับมาที่จะรักกันได้ คุณก็ยังทำความเข้าใจ ในรักกันได้นะคะ ความรักของคุณสองคนเหมือนเป็นช่วงที่ต้องพิสูจน์อะค่ะ มัน มันต้องพิสูจน์ใน ในบทบาทของ ความสัมพันธ์ ที่มันจะต้องผ่านมรสุมต่างๆ บางครั้ง มันไม่ได้ราบรื่นเหมือนอย่างที่ นิยายต่างๆที่ทำให้มันเป็นรักหวานโรแมนติกนะคะ บางทีมันก็มีขั้นตอนมีกระบวนการในแต่ละคู่ ซึ่งบททดสอบใน ในแต่ละบททดสอบที่คุณผ่านมา มันทำให้ได้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าคู่คุณ ผ่านขบวนการทดสอบในแต่ละบทที่คุณได้ผ่านประสบการณ์มาแล้ว แล้วคุณกลับมาคืนดีกันได้ แต่ถ้าคุณยัง ตก ตกแบบ ทดสอบเดิมๆ ยังกลับไปเลิกรากันด้วยเหตุผลที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมแล้วเลิกกันด้วยเรื่อง เรื่องเดิมๆ นั่นคือคุณยังไม่ผ่านบททดสอบ คุณก็ยังคงจะต้องทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆ แล้วก็กลับไปเลิกรากันเรื่องเดิมๆ แต่ครั้งเนี้ยเขาบอกว่าการเลิกราของคุณมันเหมือนมันจบสิ้นไปแล้วอะค่ะ มันผ่านขบวนการคัดกรองมาเรียบร้อยแล้ว มันเหมือนทุกอย่างมัน เข้าที่เข้าทางแล้ว เหมือนคุณเข้าใจกันแล้ว ความเติบโตการเป็นผู้ใหญ่ การเป็นผู้ใหญ่ทั้งคุณและเขามันได้สอนบทเรียนอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณนะคะ โอกาสนี้เป็นโอกาสที่คุณและเขาได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะว่า อ๋อ มันคือ อะไรกันแน่ที่ทำให้คุณกับเขา ต้องเลิกรากันหลายครั้งหลายคราหรือต้องห่างเหินกัน อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลิกแต่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างเงียบกันไป แล้วก็กลับมาคืนดีกัน บางครั้งเหตุผลมันก็ผุดขึ้นมาในสมอง ของคุณทั้งสองคนนะคะว่า เหมือนกับได้กลับไปย้อนคิดว่า อ๋อ มันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ทำให้คุณ กลับไปคิดได้ว่ามันควรที่จะ ปรับตัวเองแบบไหน ต่างคนต่างมีจุดยืนของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะ หาจุดยืนที่สามารถยืนด้วยกันได้ แบบที่คุณก็อยู่ในจุดของคุณได้แบบสบาย เขาก็อยู่ในจุดของเขาได้แบบสบาย แต่สามารถที่จะ ปรับ บ้างเพื่อที่จะมา ลงในล็อกที่ มันเสมอกันแล้วเดินไปพร้อมกันได้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เอ่อ คุณเองยังคงรู้สึกว่าน้อยใจหรือว่า ยังมีข้อกังขาในใจอยู่บ้าง ถึงแม้มันยังมีความสุขดีอยู่ แต่ อาจารย์อยากจะบอกนะคะว่าไม่มี ใครในโลกหรือคู่คู่รักใดในโลกที่ มีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือได้คนที่เพอร์เฟกต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีติดอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเรื่องที่เราติดเรื่องที่เรานอย มันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราต้อง เอ่อ เจ็บปวดมากนัก หรือว่า ถึงขั้นจะเจ็บปวดแล้วก็ทนรับมันไม่ได้ เรื่องนั้นน่ะ มัน มันไม่ต้องเอาเก็บมาคิดเลยค่ะ ทุกขบวนการการ อยู่ในโลก มันต้องมีสิ่งที่มันไม่กลมกลืนบ้าง สร้างสมดุลธรรมชาติ นะคะ สมดุลธรรมชาติมันมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี มันจะดีไปทั้งหมดเลย มันก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าตัวเขาหรือตัวเรา ย่อมมีสิ่งที่ เราก็ไม่พึงพอใจเขาในบางเรื่อง เขาก็ไม่พึงพอใจในบางเรื่อง แต่เรื่องเรื่องนั้นมันจะเกิดมาชั่วขณะ อ่ะ ฉันไม่พึงพอใจเธอเรื่องนี้ ฉันไม่ชอบเรื่องนี้ เธอก็ไม่ชอบเรื่องนี้ฉัน แล้วมันก็จะเป็นอารมณ์ขึ้นมาบ้าง เป็นชั่วขณะหนึ่ง มันก็จะมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาบ้าง แต่ให้นึกเสมอนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นมาบ้างชั่วครั้งชั่วคราวในระยะเวลาหนึ่ง แต่มันไม่ทำให้ ความรักของคุณ มันเสียไปได้ หรือมันทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเดิมได้นะคะ เพราะครั้งนี้ มันเป็นครั้งที่คุณกับคนรักของคุณเนี่ย สามารถที่จะ สร้างครอบครัวด้วยกันได้แล้ว มันสามารถที่จะเดินต่อด้วยกันได้แล้ว ถ้าคุณคุยกันจริงๆ คุยกันจังๆ แล้วก็หันหน้าคุยกันทุกครั้ง ไม่ใช่ พอมีปัญหาแล้วหันหลังให้กันแบบนั้น ไพ่เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่ใช่ยึดดวงหรือยึดไพ่ไว้ เพื่อที่จะ เอามาเป็นข้อต่อรองในชีวิตรักหรือในชีวิตทุกสิ่งอย่าง ไพ่คือไกด์ไลน์นะคะ มันเป็นภาพรวมในการที่เราจะเอามาเป็นไกด์ในการ คิดในการที่จะ เอามาปรับปรุงหรือเอามา แก้ไขปัญหา เราจะไม่เอารูปดวงหรือการดูดวงมาใช้ในชีวิตนะคะ เราเอามาเพื่อที่จะรู้ว่าอ๋อมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ แล้วเราเอามาเตือนใจเรา เราจะไม่ยึดดวงให้เป็นทุกข์ หรือเราจะไม่ยึดดวงให้เป็นสุขนะคะ เราจะอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อเกิดอะไรขึ้น เราจะใช้สติของเราในการแก้ปัญหา ดวงคือสิ่งที่เขามาไกด์เรานะคะ สิ่งที่เขามาไกด์เราให้เรารู้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เกิดสติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหา หรือเตรียมตัวที่จะรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดี เราจะไม่ยึดสิ่งใดในโลกไว้ ให้เป็นอัตตานะคะ ไม่เป็นอัตตาให้เป็นอีโก้ใดๆนะคะ บางครั้ง เอ่อ บางครั้งความรักก็เหมือนกับการจับสลาก การแต่งงานก็เหมือนกับการเสี่ยงทาย เสี่ยง ลอตเตอรี่ ได้คู่ดีก็เหมือนได้รางวัลที่หนึ่ง เหมือนที่เขาชอบพูดกันนะคะ แต่ว่า เรา ถ้าใครได้ แต่งงานกับคู่ใดได้แต่งงานกัน มันก็เหมือนกับว่าเราเคยมี สัมพันธ์หรือเราเคยผูกพันกันมา ตั้งแต่ อดีตชาติปางไหนเคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน หากเคย ทำและบุญทั้งสร้างทั้งบุญสร้างทั้งกรรม มันก็จะมีทั้งวิบากดีวิบากไม่ดีเข้ามา บางครั้งก็ต้องประคับประคองร่วมกันนะคะ แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วคุณก็คือคู่ที่กลมเกลียวกัน กลมกลืนกัน สร้างฐานะสร้างความสมบูรณ์พูนสุขให้กับชีวิตคู่ได้นะคะ การตัดสินใจ ที่จะอยู่ร่วมกัน การตัดสินใจที่จะรักกัน การตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน หรือคนคนนี้แหละที่ฉันเลือก หรือคนคนนี้แหละที่ฉันวางใจ คุณ ต้องเลือกด้วย หัวใจ ต้องเลือกด้วยเหตุผลของตัวคุณเอง คุณย่อมรู้อยู่แล้วว่าสิ่งใดที่คุณรับได้ สิ่งใดที่คุณรับไม่ได้ และ คุณมีความสุข หรือคุณมีความทุกข์มากกว่ากันในขณะที่คุณอยู่กับเขานะคะ นี่คือคนที่ คนที่รักกันมาถึงขั้นนี้แล้ว ระดับนี้แล้วของชาววันอังคารนะคะ ซึ่งก็ดำเนินไปด้วยดีนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มรักใหม่ล่ะ หรือว่า เอ่อกำลังมีความรักล่ะ เป็นยังไง ก็พัฒนาไปด้วยดีค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งก็จะมี เรื่องที่ไม่เข้าใจกันได้บ้าง แต่มันก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ พัฒนาเลเวลสูงขึ้นได้นะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีความรักหรือคนโสดที่อยากจะมีความรักกับเขาบ้างนะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณเจอคลิปนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะพบคนที่ เอ่อ เขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ เขาใส่ใจดูแลคุณ และ ที่สำคัญคือคุณต้องให้โอกาสตัวเองค่ะ เปิดโอกาสและอนุญาตให้ตัวคุณเอง มีความรักใหม่ ถ้าคุณเคยมีรักแล้วคุณเคยเจ็บ คุณก็ต้องอนุญาตให้ตัวเองมีรักครั้งใหม่ที่ดี หรือคุณไม่เคยมีเลย คุณก็ต้องให้โอกาสตัวเอง ที่จะเปิดใจรับ ให้มีคน ที่เขาหวังดีต่อคุณเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ลองสัมผัสกับรักดูนะคะว่าความรักมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ ค่อยๆที่จะพัฒนาความรักนั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จากคนคุยก็เพิ่มสเต็ปเพิ่มเลเวลขึ้นมานะคะ อาจจะมี เอ่อ เรื่องที่ต้องศึกษากันไปบ้าง แต่ว่ามันก็อยู่ในขอบข่ายที่จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ซึ่งใน หน้าไพ่ก็บอกว่าชาววันอังคารไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ หรือคุณเริ่มต้นมาแล้วสักระยะหนึ่ง หรือคุณเลยสองช่วงนี้ไปแล้วจนถึงช่วงที่สุกงอมแล้วพร้อมที่จะใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว นั่นก็หมายความว่า คุณพร้อมแล้วที่จะไปต่อค่ะ คุณพร้อมแล้วที่จะไปต่อ คุณพร้อมแล้วที่จะเป็นครอบครัวเดียวกัน คุณพร้อมแล้วที่จะประสานรักของคุณ ให้เติบโตนะคะ คลิปนี้ก็ ขออวยพรให้ชาววันจันทร์มีความสุขนะคะ แล้วก็มีความรักที่ราบรื่น เติบโตในหนทางที่คุณ ต้องการแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ